เริ่มต้นด้วยข่าวช็อกที่อาจทำให้ใครหลายคนตกใจ หลังจากที่ราคาทองคำทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องเกือบ 2 เดือนเต็มมาสัปดาห์นี้กลับปิดตลาดติดลบเป็นครั้งแรกในรอบ 9 สัปดาห์เลยทีเดียว จุดเปลี่ยนสำคัญที่นักวิเคราะห์ทั่วโลกกำลังจับตามอง เพราะมันอาจเป็นสัญญาณว่าทองคำกำลังเข้าสู่ช่วงพักฐานชั่วคราว หลังจากแรงซื้อที่สะสมมานาน แต่เดี๋ยวก่อนนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าสนใจมากขึ้น มาดูกันว่าปัจจัยอะไรบ้างที่กดดันราคาทองคำในตลาดโลก สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงคือข่าวการลดอัตราดอกเบี้ยจากธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เรียกกันว่าเฟด ซึ่งโดยปกติแล้ว การลดดอกเบี้ยมักเป็นข่าวดีในระยะยาว เพราะมันช่วยลดต้นทุนการกู้ยืม และกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ตลาดได้รับข่าวนี้ไปแล้วทำให้แรงหนุนเริ่มลดน้อยลงไม่ใช่แค่เฟดเท่านั้นนะครับ ยังมีภาวะ government shutdown ที่ยืดเยื้อในสหรัฐ ซึ่งเป็นการปิดหน่วยงานรัฐบาลชั่วคราว เนื่องจากขัดแย้งทางการเมือง จริงๆ แล้วมันคล้ายกับการหยุดงานใหญ่ของรัฐบาลที่ส่งผลให้เศรษฐกิจสั่นคลอน และการเจรจาสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ก็เพิ่มแรงผันผวนระยะสั้นให้กับราคาทองคำอีกด้วย และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป ตัวเลขเงินเฟ้อที่เริ่มชะลอตัวลงกลับกลายเป็นปัจจัยสนับสนุนทองคำในระยะยาว เพราะมันช่วยเปิดทางให้ดอกเบี้ยปรับลดลงต่อไป ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำที่มักได้ประโยชน์เมื่อดอกเบี้ยต่ำ ลองคิดดูสิถ้าดอกเบี้ยต่ำลงคนยิ่งหันไปลงทุนในทองเพื่อรักษามูลค่าเพราะทองไม่ให้ดอกเบี้ยเหมือนพันธบัตรแต่กลับเป็นทรัพย์สินที่ไม่เสื่อมค่า ในด้านเทคนิคที่อาจฟังดูซับซ้อนสำหรับมือใหม่ แต่เราจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ราคาทองคำโลกยังคงอยู่ในโซนสำคัญหากราคาร่วงหลุดระดับ 3 940 3 950 ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 60 000 62 000 บาท ก็มีโอกาสปรับฐานลงต่อไปถึง 3,750 ดอลลาร์ แต่ถ้าราคาสามารถยืนหยัดเหนือระดับนี้ได้ ก็ยังมีแนวโน้มฟื้นตัวกลับขึ้นอีกครั้งสำหรับนักลงทุนระยะสั้น ควรระวังแรงขายทำกำไรที่อาจเกิดขึ้น เพราะคนที่ซื้อไว้ก่อนหน้านี้อาจต้องการเก็บผลกำไรไปใช้จุดนี้ จึงเป็นช่วงที่เสี่ยงสำหรับการเล่นสั้น แต่สำหรับผู้ที่ถือระยะยาวมันกลับเป็น จังหวะทองที่ดีเยี่ยมในการทยอยสะสม เพราะแนวโน้มหลักของทองคำยังคงเป็นขาขึ้นในภาพใหญ่ แต่เดี๋ยวนี้ครับนี่คือส่วนที่อาจสร้างความเห็นต่าง แม้ราคาทองคำจะปรับตัวลงในระยะสั้น แต่ในมุมมองระยะยาวทองคำยังคงแข็งแกร่ง โดยเฉพาะช่วงปลายปีที่เฟดอาจลดดอกเบี้ยเพิ่มเติม และเศรษฐกิจโลกยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจากปัจจัยต่างๆ ทองคำจึงยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าจับตามองและเหมาะสำหรับการถือครองระยะยาว แต่บางคนอาจโต้แย้งว่าทองคำไม่ใช่การลงทุนที่ดีที่สุด ในยุคดิจิทัลนี้ เพราะมีทางเลือกอื่นๆ อย่างคริปโตหรือหุ้น ที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่าคุณคิดอย่างไร ทองคำยังคงเป็นที่หลบภัยที่เชื่อถือได้หรือว่ามันกำลัง สูญเสียความน่าสนใจไปแล้ว รับชมคลิปได้ที่ https://youtube.be/apps4jcc อ่านคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติม https://www.intergold.co.th/ ราคาทองวันนี้ https://www.intergold.co.th/gold-price/ ราคาทองคำราคาทองราคาทองวันนี้ แนวโน้มราคาทองวิเคราะห์ทองคำราคาทองคำวันนี้ทองขึ้น กราฟทอง กราฟราคาทองคำแนวโน้มราคาทองคำทองคำทองทองคำแท่ง เทรดทองออนไลน์ gold อัปเดตราคาทองคำ XAUUSD gold ดอกเบี้ยเฟดอินเตอร์โกลบาทอ่อนเงินบาท